ในรุ่นต่อไปนะครับเวลเตอร์เวทครับวุฒิชัยมาสุขมาแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ทัพนักชก ทัพเสื้อกล้ามทีมชาติไทยเราพบกับฟิลิปปินส์ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
แต่ว่าวุฒิชัยมาสุขนี่ถือว่าเป็น มือแข็งกระดูกแข็งโป๊ก
ครับ
ของไทยเลยนะครับเพราะเป็นเจ้าของเหรียญทองซีเกมส์มา3สมัยติด 2013 2015 2017 นะครับ แล้วก็ลุ้น4 ปีติด4ครั้งติดต่อกันเนี่ยครับ
เอเชียนเกมส์เคยไปถึงเหรียญทองมาแล้วนะครับที่อินชอนครับ
ใช่ครับ
ไลท์เวลเตอร์นะครับในตอนนั้น
แต่ตอนนี้มาชกในรุ่นก็ไลท์เวลเตอร์เวทเหมือนกัน
รูปร่างเป็นรองแล้วครับ
ขออภัยครั้งนี้ชกใน 69 กิโลกรัมเป็นเวลเตอร์เวทนะครับ
ครับ
ตอนไลท์เวลเตอร์นั้น 64 กิโลกรัม จากาโทวุฒิชัยมาสุขครับ อย่างหนุ่มอย่างแน่น 29 นะครับเจ้าเอ็ม จังหวะเร็วเข้าออกเร็วครับ
ดูครับแหม โอ้โหซ้ายเข้าเน้นๆเลยครับจังหวะบวกกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ฟิลิปปินส์นี่เป็นมายอนพิน่านะครับในมุมแดงวุฒิชัยมาสุขในมุมน้ำเงินครับมายอนพิน่าสูงกว่าช่วงชกดูเหมือนจะได้เปรียบวุฒิชัยมาสุขนิดหน่อย
เป็นนักมวยที่สูงถึง189เซนติเมตรเลยนะครับทางด้านของพีน่า
ครับ
ดังนั้นโอ้โหแต่ระยะไม่ใช่ปัญหาครับ 1-2 ตรงนี้ ของเราได้หนากว่านะครับดูกล้ามเนื้อนี่ขึ้นเต็มเลยครับ โอ้โหเข้าอีกแล้วครับซ้าย
ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง
มีฮุกขวาสั้นๆเข้าเหมือนกันนะครับ การตกนี่ก็ประมาทไม่ได้ครับ มีความเสี่ยงที่จะโดนบวกอยู่แล้ว ของเขานี่เป็นมวยหนุ่มเลยนะครับ20 ปีเท่านั้นเอง สภาพร่างกายก็สดกว่าของเราครับแต่ว่าแหมเจอเก๋าแบบวุฒิชัย ปล่อยกาดตกแล้วนะครับ
วุฒิชัยมาสุขนี่ชนะในรอบก่อนชนะอินโดนีเซียนี่แบบชนะขาดเลยนะครับ แบบ 30-24 ก็มีครับคะแนน
โดยยกละ2แต้มเลยนะครับ
เราอยู่กันที่ PICC Forum นะครับ
โอ้ ขวาของเขาเข้าแต่ว่าติดการนิดนึงนะครับ เริ่มมีวืดวาดแล้วเหมือนกันครับพี่หน้า ไล่แขนไปนี่เอาแงะไม่ออกเลยล่ะครับ30 วินาทีสุดท้ายของยกที่1ครับ โอ้โหทิ้งซ้าย
พีน่าเป็นมวยใหม่ ที่ ขยับขึ้นมาจาก ต่อยในรุ่น 64 กิโลกรัมก็ได้นะครับ
ก็คล้ายๆกัน
ครับ
ของเราก็ขยับขึ้นมานะครับ ผ่านไปกันในยกแรก ดูแล้วเนี่ยช่วงต้นเนี่ยราวสักเกือบ2 นาทีเนี่ยวุฒิชัยดูโดดเด่นกว่าชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ 1-2 เลยแหละครับ เราเจ้าตัวเนี่ยรู้เลยพอชกเข้าเป้าเนี่ยยิ้มร่าเนี่ยครับสังเกตเลยครับ แต่ช่วงท้ายๆเนี่ยหลังจากผ่าน1 นาทีครึ่งไปผ่าน2 นาทีไปเนี่ยพีน่าก็มีดักเข้าเป้าอยู่สัก 2-3 ครั้งเหมือนกันนะครับโอ้โหแต่ซ้ายสั้นๆตรงนี้เนี่ยหน้าสะบัดเลย
Seconds out, seconds out. Round two.
ยกที่2ก็ยังออกมาเดินใส่เหมือนเดิมนะครับวุฒิชัย
วุฒิชัยนี่ footwork รวดเร็วคล่องแคล่วมากนะครับเข้าออกเร็ว
กลายเป็นว่าช่วงชกที่ได้เปรียบเยอะส่วนสูงกว่า189 เซนติเมตรนี่ พอมาเจอมวยเร็วอย่างวุฒิชัยดูเก้งก้างไปเลยนะครับเนี่ยเอากดร่วงไปแล้วครับ
ครับ
เตือนนะครับอย่าก้มต่ำครับ โอ้โหแล้วดูเร่งเลยครับ จังหวะไล่แขนนี่ก็มีไล่เคาะลำตัวไปเรื่อยนะครับเอาให้หายใจโอ้โหมีสุด
โอ้โห ขวานี่มีเข่าอ่อนเลยครับ
โอ้โหบวกขวากันสั้นๆเนี่ยครับฮุกขวา
โอ้โห
ดีไม่ร่วงครับ
พี่นา
อ้าว
มีอาการนะครับ
ต้องเตือนหน่อยนะครับอย่ากดนะครับส่วนด้านนี้อย่าก้มครับ
เกมนี้ก็รับใช้ชาติมานานเหลือเกินนะครับ ถือว่าเป็น มวยที่ ทรงดีมาโดยตลอด
ตอนนี้ที่ดูได้เปรียบคือพละกำลังแล้วครับ
ครับ
โอ้ของเขาหายใจใหญ่มากแล้วขานี่ดูอ่อนไป 2-3 ครั้งดูครับ
โอ้โห ตาขวาครับดูเหมือนจะเริ่มมีปัญหา ตาขวามันเริ่มจะปิดแล้วครับ
ผู้ตัดสินสั่งเบรกนะครับ แตกครับ
เอา
โอ้จังหวะน่าจะศีรษะนะครับ ศีรษะที่โขกกันนะมั้งครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยของเราแตกครับ ชกต่อได้
ครับ
อ้าวเห็นเลือดแล้วจะ
โอ้สงสัย
วิ่งไล่ใส่หรือเปล่าครับ
ที่เขาขยับตาขวานี่แสดงว่าศีรษะโขกกัน
ใช่ครับ
ถึงได้เจ็บเบ้าตาขวาอยู่นะครับ
ก็ดูของเรานี่ไม่ได้แตกบริเวณคิ้วนะครับของเราแตกขึ้นไปในแถวไรผมนู่นนะครับ โอ้โหดักซ้าย
เหวี่ยงมาน่ากลัวเหลือเกิน
มีสลับลำตัวด้วยนะครับ กังวลเหมือนกันนะที่เขาเนี่ยเขากุมอยู่บริเวณหางคิ้วขวาหลายทีแล้วนะครับ30 วินาทีสุดท้ายกำลังจะมาถึงครับในยกที่2โอ้โห
โอ้โห เจอบวกซ้ายเข้าไปเต็มๆ
แน่นดีเหลือเกินครับเสียงเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เน้นนะครับในช่วงท้ายยก สัญญาณ10 วินาทีสุดท้ายดังแล้วนะครับ
มาเจอกับนักมวยที่เป็นนักมวยไทยมา ไล่แขนนี่สู้เรายากหน่อยครับ
แถมเสียแรงเยอะด้วยนะครับเรื่องไล่แขนเนี่ย ดูแผลก่อนครับฟอนทาเนียน เนี่ยครับโอ้โห จังหวะนี้โดนเต็มนะครับ แล้วแตกแล้วครับ เข้าชัดๆนะครับนี่ครับโอ้โห เห็นเลยครับโดนปั้งเข้าไปนี่กัดฟันเลยครับทางฝั่งของพีน่า ก่อนหน้านี้ก็ปราบ เรสวอนนะครับจากอินโดนีเซียมา
ครับ
5-0 เลยครับ
ผู้จัดการทีมชาติไทยของทีมมวยครั้งนี้ก็เป็นเอ็มเหมือนกันนะครับ
ครับ
ภาคภูมิแจ้งโพนาค อดีตเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมส์ปี 1998 โน่นเลยครับ
หน้าไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับหน้ายังเหมือนเดิมอยู่เลยครับ ตอนชกนี่ก็ สมฉายาเข้าครับ M16 หมัดเป็นปืนกลเลย
เวียงบัดกว้างวุดวัด
สองยกแรกเราดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับยกที่3ก็ยังเดินคุมสถานการณ์อยู่ดีครับ หลังไม่มีโดนเชือกครับวุฒิชัย แล้วเอาอีกแล้วครับจะไล่แขนแข่งนี่เอาเลยครับเต็มที่ เวลาก็เดินไปนะครับ ซ้ายครับที่เข้า โอ้โห
โอ้โหหน้าขวาของพี่นานั้น
นี่
แดงไปหมดแล้ว
โอ้ ร้ายมากครับขย่มตัวด้วยครับเอาให้แรงหมดเลย ขย่มคือทิ้งน้ำหนักตัวใส่แขนเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ย จะไปไหนล่ะครับ อยากชกก็ต้องออกแรงผลักออกนะครับ
ผลักออกระวังโดนหมัดจากครับ
ใช่ครับ เนี่ยทิ้งอีกครับ คือเขาไม่ได้กอดเฉยๆนะครับคุณผู้ชมคือเขา พอเอาแขนหนีบไว้เขาทิ้งน้ำหนักตัวลงไปนะครับกดเอาไว้ครับโอ้โห
เรี่ยวแรงดูเหมือนมันจะหายไปเยอะพอสมควรนะครับ
ไม่ต้องตั้งการแล้วครับ อยากจะขอบวกหน่อยครับพีน่าแต่ใครจะอยู่ให้ต่อยแล้วครับ นำขนาดนี้
ถือว่าเป็นคู่ที่ดูใส มากๆเลยนะครับ กรรมการไม่น่าให้คะแนนเป็นอย่างอื่นได้ อีก10 วินาทีที่เหลือ
That's the end of the match.
โอ้มั่นอกมั่นใจได้เลยครับ เหรียญทองเหรียญที่4ใน ซีเกมส์ของวุฒิชัยมาสุขนะครับ3 เหรียญก่อนหน้านี้มาจากไลท์เวลเตอร์เวทนะครับเนปิดอร์ 2013 สิงคโปร์ 2015 มาเลเซียปี 2017
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of deciding the men's welterweight fight,
Unanimous หรือ split แค่นั้นเองครับอยาก ฟังตรงนี้
we go to the scorecards. Your winner by a unanimous decision
ไม่มีปัญหาครับ
and receiving a men's welterweight gold medal from the blue corner, Thailand,
วุฒิชัยมาสุขก็เป็นเจ้าของเหรียญทองในรุ่นเวลเตอร์เวทไปนะครับด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับ
Wuttichai Masuk.
คะแนนที่ออกมาเนี่ยเป็น 30-27 ครบเลยนะครับ
ครับ ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ